ม้า อรนภาหลุดอีกรายการ ไก่วรายุธร่อนจดหมายชี้แจง หลุดเพิ่มอีกหนึ่งรายการแล้ว สำหรับพิธีกรฝีปากเก่ง ม้า อรนภา ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งโดนปลดฟ้าผ่าออกจากการเป็นพิธีกรสองรายการดัง ล่าสุดไก่วรายุธได้โพสต์รูปจดหมายแถลงการที่ระบุว่า ไก่วรายุธไม่ได้ทำหน้าที่กรรมการในรายการแล้ว เนื่องจากตัวของพิธีกรเองไม่สบายใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเนื้อหาในจดหมายมีดังนี้ผู้ผลิตรายการอลหม่านจานใหม่ได้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่คุณม้า อรนภาได้คอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม ขณะนี้คุณม้า อรนภามีความไม่สบายใจและไม่สะดวกใจ จึงขอหยุดการทำหน้าที่กรรมการในรายการอลหม่านจานใหม่ ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม หกสาม ซึ่งก่อนวันที่ สิบแปด ตุลาคมได้มีการบันทึกเทปไว้แล้ว จึงเรียนมาเพื่อทราบทั้งนี้ผู้ผลิตรายการอลหม่านจานใหม่ ขอเคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของคุณม้า อรนภา จึงเรียนมาเพื่อทราบ พร้อมกันนี้ผู้จัดคนเก่งยังเขียนแคปชั่นกำกับว่า ขออนุญาตชี้แจงเกี่ยวกับรายการอลหม่านจานใหม่ ขอขอบคุณจากไก่วรายุธ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ